เคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวสีสวาดหรือแมวโคราชถึงถูกมองเป็น rare item ในประวัติศาสตร์ไทย แมวสายพันธุ์นี้ถูกบันทึกไว้ในสมุดข่อยตำราแมวโบราณกว่า 700 ปีมาแล้ว ว่ามีขนสีเทาอมฟ้าเหมือนฟ้าหลังฝน และดวงตาสีทองสดใส เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความโชคดีและรุ่งเรือง ในอดีตเชื่อกันว่าใครเลี้ยงแมวสีสวาดจะได้รับเกียรติยศและบารมี จึงไม่น่าแปลกใจที่ราชวงศ์ไทยโบราณ นิยมเลี้ยงแมวสายพันธุ์นี้เป็นเครื่องรางคู่บารมี ข้อมูลจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติยังระบุว่าแมวสีสวาดได้รับยกย่องในวรรณคดีไทยด้วย ถือเป็นหนึ่งในแมวมงคลชั้นสูง ที่น่าสนใจก็คือ ทุกวันนี้มีแมวสีสวาดเหลืออยู่เพียงไม่กี่พันตัวทั่วโลกทำให้การได้ครอบครองแมวสีสวาดถือเป็นเรื่องพิเศษและหายากสุดๆ นี่แหละเสน่ห์ของแมวไทยที่ไม่ได้มีแค่ความน่ารัก แต่ยังเต็มไปด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ กดติดตามไว้แล้วมาเปิดโลกแมวด้วยกันค่ะ